สบายดีเนาะ เอฟ ซี สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาจอบซ่อนมันคือเก่าพี่น้องเนาะมึงบ้านนี้เฮามาเฮ็ดถั่วซ่อนหัวเนาะพี่น้องเนาะ ซ่อนหัวบ่ทันได้พี่น้องนี่แม่นพื้นที่สวนมันที่เฮาปลูกไป เนาะ อายุมันเฮาก็สิได้ประมาณสามเดือนปลายหาสี่เดือน สามเดือนกว่าๆเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้มันเฮาได้ฉีดปุ๋ยเรียบร้อยแล้วเนาะฉีดปุ๋ยแล้วก็ใส่ปุ๋ยทั้ง ทั้งใส่ปุ๋ยอ่าทั้งใบทั้งหากเนาะพี่น้องใส่ทั้งสองอย่างผสมใส่กันเลย ใส่สองอย่างผสมกันเนาะมาเบิ่งมันเฮาก็ คือว่างามพึงพอใจเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามีบางบ่อนก็บ่งามปานใดเนาะนี่แม่นพื้นที่ที่เฮาปลูก เนาะพี่น้องเนาะต้นตัวซุ่มต้นน้อยก็มีเนาะ ต้นใหญ่ก็มีโอ้งามคักพี่น้องเนาะตัวนี้เฮาใส่ปุ๋ยระเบิดทั่ว ยอดกำลัง ขึ้นกำลังงามเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าช่วงหลังๆนี่ฝนบ่ค่อยตกปานใดเนาะแต่ว่ามันเฮาก็ หยุดการเจริญเติบโตในช่วงหนึ่งเนาะแต่ว่าช่วงนี้ ฝนเริ่มตกมาอีกฝนบ่ตกเกือบเดือนหนึ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะกำลังมาตกประมาณสองวันสามวัน แต่ก็ตกบ่แห้งเนาะ ปลูกปีทมิตพี่น้องเอ้ยจักสิเป็นจังไดเนาะ สายพันธุ์ก็บ่ฮู้ฮอดสายพันธุ์มันสำมันเฮาซื้อนำจากทั้งพี่ทั้งน้องเพิ่นเนาะ สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งพริกสวนเนาะพู้นเนาะฮอดพู้นไกลๆพู้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าพื้นที่ความกว้างก็สิบ่กว้างปานใดเนาะอันนี้ ประมาณ สามถึงสี่สิบ เมตรเนี่ยความกว้างแต่ความยาวก็สิประมาณเกือบสองร้อยกว่าเมตรเนาะพี่น้องเนาะ สิพาพี่น้องพาไปเบิ่งเนาะสวนมันแล้วก็ทั้งสวนมันทั้งอ้ายทั้งน้องอยู่ทั้งข้างเนาะตัวนี้เป็นสวนมันของเราเองพี่น้อง ความงามก็สิประมาณส่ำนี้เนาะ บ่อนงามบ่อนขี้ร้ายพี่น้องเอ้ย ไปส้มเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปเดาะเบิ่งมันนำกันเด้อบัดนี้ ยอดกำลังแตกพี่น้องเอ้ยหัวกำลังแตกเนาะ สง่าอยู่ เดี๋ยวนี้พื้นที่ เนาะ มีเสียงรบกวนเนาะพี่น้องเนาะเสียงอ่าทั้งอ้ายทั้งน้องเพิ่นตัดลักหัวอยู่ ตัดลักหัวเนาะซ่อนหัวพี่น้องนี่เด้ เนาะ แต่บ่อนห้างก็ห้างเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า ยอดเพิ่นกำลังแตกเขียวงามดีพี่น้อง เดี๋ยวเราใส่ปุ๋ยเดี๋ยวใหม่ๆพี่น้องประมาณหนึ่งอาทิตย์กว่าๆประมาณสิบวันเนาะ นี่แหละแม่นบัดแท้นี่พี่น้องเอ้ย ต้นยอดงามก็งามพี่น้อง มันมีสองสองล็อกเนาะ พาพี่น้องไปเบิ่งล็อกเบิ่งนั่นดิ เบิ่งนี่อยากข้างๆให้พี่น้องหน่อยนึงเนาะ อยากข้างๆว่านี่หญ้าหลายส่วนเฮาแต่ว่าส่วนเฮาเสียหญ้าบ่ได้ เนาะบ่อนนี่ห่างพี่น้องบ่อยากงามปานใด แต่ว่าไปอีกบ่อนหนึ่งหนาอีกเนาะ กล่องก็อยากสั่นเด้อพี่น้องบ่มีกันสั่นเนาะ กันสั่นเฮาบ่มี บ่อนนี่บางเนาะพี่น้องเนาะบ่อยากงามปานใด กำลังขึ้นคือกันแต่ว่าเบื้องนี้ก็สิหนาอีก มาฮอดบ่อนนี้หนาอีกเนาะ ต้นประมาณเพียงข้อพี่น้องเพียงข้อสวมหัว ต้นไหนต้นใหญ่เนาะ ต้นตัวสูงเพิ่นก็ประมาณไปได้ ถ่วมหัวเลยเนาะ มันก็อยากบางแน่นิดนึง พาพี่พี่น้องไปเบิ่งล็อกนั่นเองเนาะ นี่ล็อกที่หนึ่งครับที่สุดเลยพี่น้อง ล็อกนี่ประมาณร้อยปลายเมตร ความยาวร้อยปลายเมตรเนาะ ความกว้างนี่ประมาณสามสิบเมตรนี่ กำลังเขียวมันนี่เนาะ เด้ ที่สุดล็อกเลยเนาะ สุดล็อกเลยเนาะพี่น้อง สูงคักอยู่เนาะ แถบดินพูเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็ดปีทมิด สุดสุดล็อกแล้วพี่น้อง ไปล็อกที่สองมาเนี่ยล็อกของเราล็อกที่สอง ล็อกนี่มันยังงามบ่ได้จากห่างพี่น้องมันนี่ เดี๋ยวเนาะพี่น้องเนาะสุดล็อกเด้อ ตัวนี้เป็นล็อกที่เฮายางมาหนึ่งพี่น้อง เนาะล็อกก็ยางมา เขาล็อกที่สองมันพี่น้องนี่ขามคนละพังทางเนาะ เด้อ ตัวนี้เป็นล็อกที่สอง ตัวนี้ปลูกน้ำลังพี่น้องอายุประมาณสองเดือนกว่าๆเนาะสองเดือนปลายเลย กำลังงามตัวนี้ งาก็เกิดใหม่เลยพี่น้องเอ้ยเสียหญ้าได้ประมาณ ประมาณสิบไปวันขึ้นใหม่เลยหญ้าเนาะ หญ้าเพิ่นจะเกิดใบเนาะ ดอกนี้ก็งามสมควรพี่น้องเอ้ย แต่ว่าต้นบ่ทันสูงบ่ได้ดอกนี้เนาะ ต้นบ่ทันสูง แต่ว่าเขียวคักอยู่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ต้นบ่ทันสูงบ่ได้ หญ้าเกิดไปดีพี่น้องเอ้ย เนาะบ่นี้งามแน่สูงแน่เนาะ เด้แม่นเบิดอันนี้ บนจุดที่เฮาย่างมาหนึ่งพุ่น บนต้นไม้สูงๆพี่น้อง เนาะ บ่นี้อยากบางแน่พี่น้อง สองตอนเนาะพี่น้องเนาะ สองตอนก็เกือบเฮกตาร์หนึ่งบ่ได้เฮกตาร์คือสิบ่ได้ อ่า ประมาณสองร้อยปลายเมตรเกือบสามร้อยความยาว แต่ว่าความกว้างประมาณสามสิบพี่น้องเนาะ สามสิบนี่บ่นี้สูงคักอีหลี บ่นี้สูงเนาะ เด้มายางมาเนาะ เขียวคักอีหลีพี่น้องเอ้ย ใส่ปุ๋ย ผสมกันเนาะทั้งปุ๋ยใส่ทั้งใบให้สารอาหารทั้งใบแล้วก็ทั้ง อ่าทั้งลำต้นเนาะพี่น้องเนาะใส่ทั้งเอา ใส่ในคนเงา เขียวคักอยู่ สิสุดแล้วเนาะตอนนี้ฮอดพุ่น บอนเป็นผักพี่น้องแล้วก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งสวนมันอ้ายน้องทั้งข้างอีกสวนมันเพิ่นงามคักพี่น้องเอ้ย สวนมันเฮาเนาะเฮาปลูกน้ำดัง ได้อายุสองเดือนกว่าๆพี่น้อง สองเดือนปลายหาสามนี่แหละ เป็นเนาะ แต่ว่าก็ กำลังเจริญเติบโตเนาะ พาพี่พาน้องไปเบิ่งมุมนั้นเนาะ นี่เนาะ ที่สุดเลยเฮาพี่น้องเนาะ ตัวนี้ของเฮาตัวเขียวๆนี่แม่นเลยนี่ตะกี้เรื่องกูมุงพี่น้อง ตอนเฮาเฮ็ดคลิปก่อน ประมาณหนึ่งเดือนนี่เนาะเหลืองมีแต่มีแต่หญ้า แต่ว่าส่วนนี้มันกำลังงามเนาะ ตัวนี้เขตแลนพี่น้อง เด้ ตัวนี้เป็นเขตแลนเนาะเบิ่งเขียวๆนี่ของเฮานี่ เบิ่งนี่เนาะ เฮาปลูกน้ำหลังเพิ่นเนาะ เด้เขตแดนเนาะ บอนเป็นจังปางนี่เบื้องนี่แม่นมันเฮา งามคักพี่น้องเอ้ย นายเนาะกำลังลงหัว ดินก็กำลังแตกเนาะ บาดนะ ตัวนี้แม่นมันอ่าไอ้น้องทั้งข้างพี่น้องเฮ้ยมันเพิ่นงามเพิ่นปลูกก่อนเฮาเนาะแก่ แล้วก็สูงกว่าเด้อพี่น้อง สิท่วมหัวเด้อเนาะ ที่มันทั้งอ้ายทั้งน้องพี่น้องสูงคักเลย ท่วมหัวนำก็มีนะ งามคักพี่น้องเอ้ย ถ้าพี่น้องไปเบิ่งทางไหนอีกเนาะ โอ้ แต่ว่าซุมนี้คุ้มหญ้าได้เด้อพี่น้องเอ้ย หญ้าบ่ค่อยเกิดปานใดเลยเนาะ คุ้มหญ้าได้นี่ความงาม งามคักเนาะ ไปเบิ่งนอกฝั่งไหนอีกพี่น้องพวกท่านนะ เนาะอยู่ผู้นี้สองเจ้า พาพี่น้องไปเบิ่งอีกเรื่องของอ้ายของน้องคือกันเนาะ อยู่ในดินตอนเดียวกันพี่น้องแบ่งกันปลูกเนาะ ของเฮาปลูกสากลัวของเพิ่นปลูกใบกลัว ของเพิ่นก็งามมันลงหัวบ่ได้ มาหอดเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ตอนที่สามเนาะพี่น้องเนี่ยของทั้งอ้ายทั้งน้องคือกันเนาะ กำลังงามคือกัน สูงงามคักพี่น้องเอ้ย ดินแตกเขือไปพี่น้องลงหัวไปเลยเนาะ เดี๋ยวคักก็ดี พาพี่น้องไปเบิ่งทั้งมุมนั่นเองเนาะ กำลังเขียวงามพี่น้อง แต่ว่ามันแหลดทั้งหลายพี่น้องเอ้ยมันก็บ่อยากงามปานใดเนาะ ผลบ่เด่นปานใด แดดทั้งหลายดินจุดแห้งพี่น้อง โอ้ยอดพี่น้องเอ้ยพอ แต่ยอดงามๆเนาะ โอ้ ท่วมหัวแล้วซิมนี้เนาะ เป็นก่อนเนาะ ท่วมหัวบ่ได้ซิมนี้เนาะดินแตกเขิบบ่ได้ ท่วมหัวเลยเนาะ ยอดใหญ่คักพี่น้องเอ้ยโอ้ เบิ่งทั้งเทิงพี่น้องเอ้ยทางนั้น งามไปดีพี่น้องเอ้ยแถวนี้เนาะ เพิ่นเอาใบซองแหนง แหนงหนึ่งสองแหนงเนาะของเขาเอาใบได้แหนงได้ลำบ่ใหญ่พี่น้อง นะ โอ้ สูงคักดีพี่น้องเอ้ยท่วมหัวเลยเนาะ แถวนี้ท่วมหัวบ่ล่ะ แนมบ่สอดเด้อโอ้ลงหัวเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งเนาะดินแตกเขือบตัวนี้เป็นลงหัวเลยเนาะ น้องเนาะ ตัวนี้ลงหัวเลยพี่น้องดินแตกเขือบไปด้วยเนาะ โอ้ยนี่ดิแม่นห้อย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 มันไปเนาะ เป็นลงหัวหมดแล้ว โอ้ แตกเขือบไปเลยเนาะเกตยอดพี่น้องสังเกตยอดเนาะ การสีแดงมีแต่ยอดวงมกพี่น้องเอ้ย ถ่วมหัวแต่ย่างไปเบิ่งก่อนให้พี่น้องเบิ่ง อ่าย่างไปเลย ถ่วมหัวไปเลยพี่น้องเอ้ย สูงคักเนาะงามคัก ไปรอเบิ่งเท่าไหร่อย่างน้อยหนึ่งเนาะให้พี่น้องเบิ่งเนาะนอกเมื่อนะ นี่สี่หาเจ้าวันพี่น้องมีแต่ของไงของน้องเนาะ วันนี้บ่ยังงามปานใดนี่ บางแต่ก็พอเบิ่งอยู่เนาะ โอ้อันนี้กับพี่น้องเลย งามคักงามคักเนาะ ที่ต้นสูงสูง ยอดมึงใหญ่มึงใหญ่เนาะ ขึ้นค้อนก่อนพี่น้องขึ้นไทยค้อนก่อน สูง มีถั่วบ่เลยเนาะ โอ้ เอ้ยยอด